สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ป๊อป นิธิรู้สึกผิดเอ่ยคำขอโทษภรรยากลางรายการ หลังทำเป้ยปานวาดหัวใจสลาย แอบนอกใจหลายครั้ง ยังเป็นประเด็นที่หลายคนติดตามจากกรณีเพจดังได้ออกมาปล่อยข่าวลือ ว่านางร้ายสาวสวยลูกสองโดนสามีนอกใจ ไปคบพริตตี้สาวสวยแถมพริตตี้คนดังกล่าว ยังแซบแบบแสดงตัวตามด่านางร้ายไม่หยุดจนถึงขั้นต้องบุกคอนโดกลายเป็นคดีความซึ่งงานนี้ดูเหมือนว่าหวยจะไปออกที่เป้ยปานวาดนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดทั้งคู่นั้นก็ได้มาออกรายการสามแซ่บโดยพิธีกรได้ถามว่าตอนนั้นเราจัดการกับความรู้สึกยังไง ซึ่งสาวเป้ยบอกว่าเราเจอปัญหาตอนก่อนคลอดน้องปาลิน ซึ่งโชคดีที่คุณหมอคอยให้คำปรึกษา หมอถามว่าความสุขของเราคืออะไร เราเลยบอกว่าความสุขของเราคือรอยยิ้มของลูก ช้อปปิ้ง เล่นไอจี ฟังเพลง หมอก็บอกทำไปเลย ถ้าเวลากำลังจะแย่เริ่มมีน้ำตา เราก็รีบหนีอารมณ์นั้นเลย ค่อยๆฝึกไป ใช้เวลาเป็นปีกว่าจะฟื้นขึ้นมาได้ และพิธีกรยังถามอีกว่าไม่ยอมรับฉายาเมียยืนหนึ่งใช่ไหม ซึ่งเป้ยได้ตอบว่าสำหรับเป้ยคือไม่ใช่เลย เป้ยแค่ทำหน้าที่แม่ให้ดี และภรรยาที่ดีเท่านั้นเอง ซึ่งทางด้านป๊อปก็ได้บอกว่ารักที่สุดแล้วครับ อยากจะบอกว่ารักมากๆ รักที่สุด ขอโทษสำหรับทุกๆสิ่งที่ทำให้เสียใจ ซึ่งสาวเป้ยยังได้บอกว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นแม่ที่ดีและเป็นภรรยาที่ดี ไม่ได้เป็นการขอแต่แค่อยากบอกว่าการที่จะมีคนที่สอง คนที่สามนั้นมีไม่ได้ ถ้าคนแรกไม่อนุญาต อยากจะบอกว่ามันก็ยากหน่อย นั่นเองล่ะค่ะ